สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำ นี่นะคะ แกงมัสมั่นไก่ ไก่เนื้อนุ่มๆนะคะเพื่อนๆ หอมหวานชวนกินมากๆเลย อร่อยสุดๆ ใครที่ชอบเมนูไก่นะคะเป็นแกงมัสมั่นไก่เนี่ยบอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะเพื่อนๆ เตรียมจดสูตรกันได้เลยนะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะโอ้ยหิวข้าวเลย อร่อยค่ะ มาค่ะ เราก็จะไปเตรียมขั้นตอนแรกนะคะ ขั้นตอนแรกในการเตรียมวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบที่เราเตรียมมาทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ มาค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะมาเริ่มหั่นผักกันนะคะ ผักก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีอะไรนะ นึกไม่ออกอีกแล้ว <laughs> หอมหัวใหญ่นะคะ ปอกเปลือกนะคะ หอมหัวใหญ่เราก็ใช้ประมาณ2ลูกนะคะ ถ้าใครไม่นั่นก็ปอกเตรียมไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพื่อจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้ เรามาปอกตอนนี้นะคะ นี่นะคะ 2ลูกนะคะ 2ลูกนี้ก็เยอะนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะหั่นนะคะ ผ่าครึ่งนะคะ เป็นเสี้ยวแบบนี้นะคะเพื่อนๆ หรือว่าจะใครจะหั่นแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็น4ท่อนแบบนี้นะคะ แต่อันเนี้ยเราจะขอหั่นเป็นแบบ4เสี้ยวนะคะ อย่างละครึ่งๆแบบประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปอกเปลือก มันเทศนะคะ มันฝรั่งหรือมันเทศ <laughs> มันฝรั่งค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ปอกเปลือกให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปเขาเรียกอะไรนะ ล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะล้างน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆพอคำนะคะไม่ต้องเล็กมากนะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะหลังจากเราหั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพักใส่จานไว้นะคะ นี่นะคะพักใส่จานไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูในส่วนของไก่นะคะเนื้อไก่เราก็จะใช้สะโพกติดน่องนะคะ นี่นะคะชิ้นใหญ่ๆแล้วก็หั่นครึ่งนะคะก็จะได้ทั้งสองอย่างนะคะได้ทั้งน่องไก่ทั้งสะโพกนี่นะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆเราก็จะหั่น ครึ่งประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็จะพักใส่จานไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆหรือใครจะใช้เป็นน่องแปะๆเลยก็ได้นะคะมาค่ะตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เอาน้ำมันนะคะเทใส่หม้อนิดนึงนะคะแล้วก็เอา พริกแกงมัสมั่นนะคะลงไปผัดนะคะผัดให้หอมๆนะคะต้องคนคนตลอดเลยนะคะเพราะว่ากันมัน ติดหม้อไหม้นะคะเพื่อนๆต้องคอยคนอยู่ตลอดเลยนะคะคนให้พริกแกงมัสมั่นเนี่ยหอมหอมนะคะแล้วก็ค่อยใส่กะทินะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ แล้วก็คนมาได้สักพักหนึ่ง หอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะตอนนี้เราก็ผัดพริกมาได้จนหอมแล้วนะคะเราก็จะมาใส่กะทิกันนะคะหัวกะทิที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็คนให้ละลายให้เข้ากันนะคะ นี่นะคะใส่หัวกะทิไปอีกนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผัดจนฝ่า น้ำพริกจะหอมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราผัดพริกกันก่อนนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆเราก็เคี่ยวกะทิมาได้สักพักหนึ่งแล้วเราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ การใส่ไก่เนี่ยเราก็จะเอาทาง หนังไก่ลงไปก่อนนะคะ นี่นะคะเพราะว่าหนังไก่มันจะสุกยากนิดนึงก็เอาหนังลงไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องคอยคนตั้งแต่แรกเลยนะคะ อันนี้ลืมมันจะติดก้นนะคะเนี่ยเพื่อนๆดูสิคะ ตอนแรกลืมขยับนะคะ <laughs> มันก็จะติดก้นนิดนึง มันจะไหม้ได้นะคะ เพื่อนๆต้องคนตั้งแต่แรกนะคะ พอดีลืม <laughs> เพื่อนๆอย่าลืมนะคะนี่นะคะ คนขยับนิดนึงนะคะ ไก่ เนี่ยนะคะ แล้วก็ตุ๋นด้วยไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ คอยขยับไก่ให้มันพลิกไปพลิกมานะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นชิ้นใหญ่ๆน่ากินมากเลยค่ะ เพื่อนๆ หอมๆ เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้ไก่มันนิ่มสักหน่อยนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็คอยคนขยับขยับไก่นะคะ เพื่อให้มันสุกโดยทั่วกันนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยนะคะ เพื่อนๆ หลังจากเราตุ๋นไก่มาสักพักหนึ่งนะคะ ไก่สุกแล้วเราก็จะใส่มันเทศ มันฝรั่งค่ะ <laughs> โอ้ย แล้วก็ตามด้วยหอมหัวใหญ่นะคะ ใส่ไปเลยนะคะ เพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ใส่ อะไรนะ เขาเรียก ถั่วลิสงคั่วนะคะ อันนี้เราก็แช่น้ำไว้จนมันนิ่มแล้วนะคะ แล้วก็เอามาใส่ตามด้วยเครื่องเทศนะคะ โป๊ยกั๊ก นี่นะคะ ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่นะคะ ก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือนิดนึง ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำปลา1ช้อนนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะตุ๋นต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ ให้มันเทศมันฝรั่งเปื่อยนะคะ พูดผิดอยู่เรื่อยเลย นี่นะคะ ก็จะขอเติมหัวกะทิไปอีกสักนิดนึงนะคะ เพื่อนๆ สีสันน่ากินมากเลยค่ะ หอมหอมนะคะ เพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆ หลังจากเราเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งเราก็จะมาปรุงรสชาติกันนะคะ เริ่มด้วยการเติมน้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำตาลปี๊บก็ใช้ประมาณ2ช้อน 3ช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามัสมั่นเนี่ยมันจะต้องออกรสหวานนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำส้มมะขามเปียกนะคะ เราก็จะใส่ประมาณ2ช้อน 2ทัพพีก่อนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวลองชิมแล้ว เรามาเติมเพิ่มได้นะคะ เพื่อนๆชอบแบบรสไหนก็สามารถเติมได้นะคะ มาค่ะ ตอนนี้ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะตักใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะ มาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยนะคะ เพื่อนๆ หอมหอมเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตักข้าวรอกันได้เลยนะคะเพื่อนๆ เมนูแนะนำนะคะ แกงมัสมั่นไก่นะคะ บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ใครสนใจเมนูไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ใต้คลิป คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวทำให้กินนะคะสำหรับเมนูนี้ก็มีคนกระซิบมานะคะ บอกว่าอยากกินแกงมัสมั่นไก่ <laughs> เราก็เลยจัดให้นะคะ ใครอยากกินเมนูอะไรก็ แนะนำมาได้นะคะ นี่นะคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักชีโรยหน้านะคะ เพื่อความสวยงาม <laughs> น่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูสิคะ ภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ น่ากินจริงๆ ขอบคุณนะคะคำแนะนำที่ให้ทำแกงมัสมั่น ไก่ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมายกตั้งโต๊ะเสิร์ฟกันเลยนะคะ ไปค่ะ นี่นะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ บ้าน Kaeเก๋ Channel นะคะ ขอเสนอแกงมัสมั่นไก่นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิป แล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของเรานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ